สวัสดีครับ มาพบกับพ่อกับทุมรับจ้างครับ วิธีส่วยข้าว บ้านเจ้าเอิญหยังบอกเลยเด้อวิธีส่วยข้าว ข้าวเหนียว อืมครับ อืม เนี่ยวิธีการซิกข้าวพี่น้อง ลูกอีสานแท้ ปึ๊บอืม วิธีส่วยข้าว แต่บ้านนอกอีมี่นี่บ่มีอยู่ในเมืองก็ต้อง ครับอืม ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ นี่ส่วยข้าว โอ้ยฮ้อน จะฮ้อนก็จับหู อืม อืมครับ ว่าแล้วพี่น้อง โอ้ยฮ้อนฮ้อนจับหูกัน อืมอืม ยังไงเห็นบ่ อืม บ๊อบเรียบร้อยพี่น้องมาเด้อ นี่ส่วยข้าว พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง สวัสดีครับมาเด้อกินข้าว